ธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ กราบนมัสการพ่อท่านกราบนมัสการบุตรสงฆ์ เตือนธรรมญาติโยมนะ เป็นเตพูดถึงเข้าพรรษา พูดถึงเขาทวงให้ให้ให้จัดรายการออกรายการ จริงๆในศาสนาพุทธเรานี่มันมี มันมี มันมีคำตอบทุกมุมนะโยม ถ้าเรามาศึกษาศาสนาพุทธเนี่ย ถ้าผู้รู้สัจจะจริงๆแล้วมันมีคำตอบ เพราะศาสนาพุทธเรามันศาสนาแห่งปัญญา แล้วก็เป็นศาสนาของ การพิสูจน์ได้ถ้าเรามาฝึกมาปือมาเรียนรู้ แล้วถ้ามีผู้ได้มรรคได้ผลในหมู่กลุ่มจริงๆเนี่ยมันจะเป็นสัจจะ สัจจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะโยม แต่สมมติโลกมันเปลี่ยนแปลงได้ แต่สัจจะมันมีหนึ่งเดียวไงพระเจ้าบอกไว้ตำราบอกไว้อะนั่นก็จริงนะโยม แล้ว เริ่มก็ลึกซึ้งจนเราด้นเดาเอาไม่ได้อีก มันต้องพาตัวมาฝึกมาปลือมาหัดทำมาฝึกทำแล้วก็มาทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำเป็นปกติของชีวิต มันจะมาสมบูรณ์เลย มันจะมีทั้งคำตอบมันจะมีทั้ง คือพิสูจน์หลักฐานได้เพราะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ ที่เขา เขาพิสูจน์ได้มันเป็นหลักฐานพอ แต่คิดเอามันก็ไม่ได้อีกนะโยม มันต้องพาตัวมาฝึกมาปลือมาทำไงแล้วก็รู้ที่จิตวิญญาณของเราที่ตัวเรารู้อ่ะ ที่เราได้อ่ะเนี่ยพระเจ้าให้ฟังตรงนี้ให้ทำตรงนี้ให้มาฝึกปลือ แล้วก็มาทำ แล้วก็มาเรียนรู้ ถ้าเราไม่มาหาผู้รู้หรือเราเข้าไม่เจอผู้รู้ที่ถูกสัจจะถูกความจริงเราก็จะไม่เจอสิ่งนี้นะโยมเขาก็พาออกไปนอกเรื่องนอกราวไป จากสัจจะที่พระเจ้าบัญญัติไว้แล้วมันก็ไม่มีจริงๆด้วย เพราะศาสนาพุทธเราเนี่ยมัน มันมันมันห่างสัจจะไปไกลนะโยม ก็อยู่มาตั้งยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีก่อนมาเจอชาวโศกวัดทั่วไปเราก็ไปเราก็ไปทำบุญ ไปทำบุญ วันพระเราก็ไปวัด พระก็สวด เป็นภาษาบาลีเราก็ฟังไม่รู้แล้วประเพณีเขาก็สร้างไว้แล้ว เราก็ไปทำวัด ไปวัดกับเขาแล้วไปฟังพระเทศน์ก็ทำแค่นั้นตามประเพณีไงใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้เอามาทำ ไม่ได้มาทำ เขาก็ให้ศีลทุกวันนะโยม พระให้ศีลทุกวัน แต่ถามว่าคนที่ไปวัดเอาศีลมาทำไหมอ่ะ ศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์หมายถึงไปวัดก็ เขาห้ามฆ่าก็ไม่ฆ่าวันพระ แต่ฆ่าวันโกนไว้ก่อน หมูไก่เขาก็ทำวันโกนไว้ก่อนเอาไปขายวันพระเพราะวันพระทำแล้วมันจะบาปมันก็คิดอย่างนั้นนะ เนี่ยมันเรื่องบาลีอย่างนี้จริงๆเลยรวม แล้วถ้าเราไม่เจอหมู่สงฆ์ไม่เจอพ่อท่านเป็นผู้รู้มาขยาย ใจความให้เราฟังเราก็ไม่รู้ใช่ไหม แล้วพอฟังแล้วนะไม่มีบารมีมันก็ฟังไม่เข้าอีกนะ เพราะมันมันขัดเกลาจิตวิญญาณไง มันทวนกระแสคนธรรมดาหมดเลย ที่พ่อพามาสอนเนี่ยที่ชาวโศกสอนเนี่ยฉะนั้นชาวโศกจึงไม่มีเยอะจึงไม่มีเยอะ เพราะมันทวนกระแสโลกีเขาหมดเลย แต่ขณะเดียวกันที่ทวนกระแสของโลกเขาหมดเลยเนี่ยจะพาให้เรา อยู่เป็นอยู่ผาสุก อย่างเขาบอกต้องมีเยอะดีอย่างเงี้ยถ้าเรามีเยอะมันก็พาหนักใช่ไหม เราก็ทำให้มันพอสมควร ให้มันพอเป็นพอไปแล้วเราก็แบ่งกินแบ่งใช้แล้วก็เหลือจุนเจือเพื่อนบ้านบ้างแล้วก็ได้มิตรได้เพื่อน แล้วเราก็ไม่เหน็ดหนาเหน็ดเหนื่อยจนเกินไปเพราะเรารู้เรามีสาระเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะโยม และทุกวันนี้โยมยิ่งฟังข่าวข่าวข้างนอกนี่โยมจะโอ้โหจะเมื่อยมากเลยนะ มันจะไปหามุมบวกของสังคมแทบจะไม่มีเลยนะโยม ไม่มีเลยโทรทัศน์ทุกช่องที่เขาพูดออกมา ช่องหนึ่งก็ไปหาเรื่องบันเทิงเริงรมย์ ช่องหนึ่งก็ไปหากีฬา โอ้ยกีฬาเขาถ่ายทอดมานี่คนมันแน่นจริงๆเลยนะ กีฬาโอลิมปิกที่ผ่านไปเนี่ยโอ้โหเขาผ่าเขาถ่ายดู ทุกทุกทุกอย่างของกีฬานะโยม แค่กีฬาปีนภูเขาอะคนยังแน่นเลยอะ เขาเอาที่มาตรงๆแล้วก็มันกี่เมตรก็ไม่รู้อะ แล้วเขาปีนหน้าผาเงี้ย คนดูแน่นเลยนะโยมก็ปีนภูเขาก็แต่ก็ทำจำลองมาไง เดินเดินบิณฑบาตไปเนี่ยก็ยังเห็นที่ไพศาลีนะโยม มีคนยกน้ำหนักได้เหรียญ แต่ก็ถามเขาเอ๊ะเราก็ได้ยินนะว่ามีชาวไพศาลีไปไปเอ่อ ไปโอลิมปิกอะแต่เราก็รู้ว่าไม่เห็นไม่ได้เหรียญเราก็รู้แค่นั้น แล้วมันก็ไม่ได้จริงๆนะในโอลิมปิกอะแต่มาได้เอเชีย ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เอเชียคนไพศาลี แล้วเขาก็บอกเลยนะ เขาบอกว่าอ๋อคนไพศาลีเขาอาชีพขายหมู เขาชนะในเอเชียเออได้เหรียญทองในเอเชีย ไม่ได้ไม่ได้เหรียญโอลิมปิก ไอ้ที่พูดเนี่ยเขาขึ้นป้ายเราเดินบิณฑบาตเห็นไงเขาขึ้นป้ายใหญ่โต สองสามวันมั้งตอนนี้เขาเก็บไปแล้ว โอ้โหมันมันเป็นจริงๆนะโยมพ่อเคยพูดว่าต่อไปเนี่ย กีฬามันจะทำลายแรง ทำลายสังคมแรงมันเริ่มถึงนะโยม คนให้ค่าจริงๆเลย แล้วออกแรงไปเนี่ยมันได้อะไรกลับมาไหมได้ผลประโยชน์ที่จะมาเลี้ยงชีพได้ผลประโยชน์ที่จะมาช่วยเหลือเราได้มากมายไหม แต่เขาให้ตอนที่ได้เหรียญทองไง อาตมาฟังดูได้เป็นสิบสิบล้านนะโยมได้เหรียญทองโอลิมปิกมา เขาให้อ่ะ นับดูเป็นสิบสิบล้าน ได้อ่ะแล้วคนก็แห่แหนเขาจริงๆเลย มันก็มีอยู่คนเดียวใช่ไหมไม่ได้มีเยอะหรอก แล้วมันก็ได้ไม่เยอะ ในเอเชียก็ได้ในเมืองไทยก็ได้มาแค่ เอ๊ะได้เหรียญทองเปล่ามันก็ได้รู้สึกได้นะเหรียญเงินก็รู้สึกได้แต่ได้มาไม่กี่เหรียญอย่างเงี้ย เขาให้ค่ากันจริงๆเลยแต่มันเป็นคนส่วนน้อยไงใช่ไหมมันถ้าคนส่วนมากเราก็อยู่ไร่อยู่นาอยู่สวน แล้วอาตมายังนึกถึงประเทศไทยนะโยม ประเทศไทยเราเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักผลไม้และเป็นของจำเป็นต้องกินต้องใช้ ทำไมผู้นำเขาไม่ส่งเสริมเรื่องกสิกรรมจะหาวิธีหนุนให้กสิกรรมให้พอมีพออยู่พอกินแบบในหลวงสอนน่ะ ใช่ไหมในหลวงสอนบอกให้ทำอยู่ทำกินใช่ไหม แล้วได้มาแล้วก็แบ่งกินแบ่งใช้ขายในพื้นที่ใกล้ๆไม่ต้องไกลนัก ถ้ามันไกลนักค่าใช้จ่ายก็สูงใช่ไหมจริงๆในหลวงบอกเราไปหมดแล้วนะแต่ไม่มีใครตีลูกต่อไง อย่างคณะรัฐบาลนี่เขาไม่ไม่ตีลูกต่อเลยฟังดูแล้วยิ่งยุคนี้นะไม่ไม่ตีลูกต่อเลยอ่ะ ถ้าตีลูกต่อในหลวงสอนไว้นะแล้วก็ ช่วยเหลือเจือจานสังคมของชาวไร่ชาวนาให้มากขึ้นนะโยมอาตมาเมืองไทยมันจะอยู่เป็นสุขแล้วก็ถาวรด้วยนะโยม ขนาด ขนาดข่าวข่าวไปยังฟังข่าวยังมีคนอยากมาเมืองไทยตั้งเยอะเลยเพราะเมืองไทยจิตวิญญาณดีไง ขนาดมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะอาตมามองว่าเมืองไทยมันเปลี่ยนไปมากมายเลยนะกับเราตอนเป็นเด็กๆอ่ะ ไอตอนเรา สิบขวบสิบห้าขวบยี่สิบเนี่ย กับตอนนี้มันเปลี่ยนไปไกลมากจนจนจากหน้ามือไปหลังมือไปแล้วนะ แต่มันยังมีพื้นที่ดีอยู่ไงเพราะเรามีศาสนาพุทธมีจารีตประเพณีวัฒนธรรมที่อ่อนโยนให้มาถึงเราเนี่ย เราก็ได้เห็นไงอาตมาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์นะไม่ได้สมบูรณ์ขาดแคลนด้วยซ้ำไป เมื่อก่อนมันก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยมาเจอชาวโศกมาเจอพ่อท่านนั่นแหละมาเจอกลุ่มชาวโศกมันเออมันก็จะทำมีเวลาพักมีเวลาคิดมีเวลาฟังแล้วแล้วที่หมู่กลุ่มนี้เราสอนให้ทำอยู่ทำกินและให้รู้เท่าทันสิ่งต่างของโลก ที่มันเป็นอยู่ในสังคมแล้วเราก็พาตัวฝึกทำด้วย พอมาฝึกทำมันก็ได้ผลจริงๆโยมมันได้ผลครอบครัวเราอบอุ่นและเป็นปึกแผ่น ในศาสนาพุทธเนี่ยถ้าโยมถือศีลห้าจริงๆเลยนะครอบครัวจะอบอุ่นและเป็นปึกแผ่น และจะอยู่เป็นอยู่ผาสุกด้วยถ้าโยมมีศีลห้าจริงๆเลยนะเพราะมันรวบรัดให้เราหมดแล้วไง ทรัพย์สมบัติข้าวของไม่รั่วไหลไปไหนครอบครัวจะเป็นปึกแผ่นแล้วไปตรงไหนจะไม่มีใครเกลียดมากหรอกโยมมีแต่คนชอบ เพราะศาสนาสอนให้เราครบเลยไงหาได้มาให้รู้จักแบ่งปันบ้างให้รู้จักเสียสละบ้างให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ้างให้พอเหมาะพอควรและพอเป็นพอไปเพราะในศาสนาพุทธมันมีครบอยู่แล้วไงมันอยู่ในศีลห้าอยู่แล้วมันมีครบจะครองเรือนก็มีไว้ให้บรรทัดฐาน มันมีให้ครบไงแต่คนไม่ได้ทำไงทุกวันนี้คนมันทำผิดศีลผิดธรรมเยอะเนี่ยเพิ่งไม่ข่าวข่าวแล้วมาในสังคมเยอะทุกวันเนี่ย และสุดท้ายปลายทางเราก็อยู่ในสังคมเราก็ต้องเจอสังคมแบบนี้นะโยม แม้แต่เด็กรุ่นเนี้ยทุกวันเนี้ยโยมเราพูดอะไรเขาไม่ได้นะไปว่าอะไรเขาไม่ได้นะ เขาบอกอิสระเสรีเขาว่าอย่างนั้นนะเขาก็มีสิทธิ์จะคิดแล้วมันจริงจริงไหมล่ะจริงๆเกิดมามันต้องอาศัยคนไหมอาศัยพ่อพ่อแม่พี่น้องดูแลไหมก่อนที่จะแข็งแรงอ่ะแต่ก็พูดเอาง่ายๆไง สิทธิเสรีภาพเท่ากันมันเท่ากันจริงๆอะโยม โยมว่ามันมีไหมเท่ากันอ่ะ เอาในบ้านมันก็มีพ่อแม่ลูกอ่ะ ใช่ไหมในบริษัทมันก็มีเฒ่าแก่มีผู้จัดการมีรองผู้จัดการมีหัวหน้างานมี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 ช่าง แล้วก็มีกรรมกรบริษัทใหญ่มันมีงานนะโยม แล้วโยมมาเท่าเทียมตรงไหนอะฮะ แต่ภาษามันสวยหรูโก้จังเลยต้องเท่าเทียมโอ้สิทธิศิลปต้องเท่าเทียม เขาพูดอะ ภาษามันน่าฟังนะโยมเท่าเทียมแม่น่าฟังมันอยากได้เท่าเทียมแล้ววัยรุ่นทุกวันนี้เขาก็จะเอาด้วยจริงๆเลยไง ทุกวันเนี้ยแล้วมันก็เปลี่ยนไปได้จริงๆเลยนะเด็กทุกวันนี้จะพูดเขาได้ทำอะไรเขาไม่ยอมเลยนะ ต้องมีเหตุผลให้เขาจะมาฟังดู เออเราอยู่ขนาดนี้ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาแล้วบางทีอ่ะ อย่างเมื่อก่อนนี้ รุ่นโบราณนี่พ่อแม่ ไม่ทำอะไรไม่ถูกเขาตีด้วยนะทุกวันนี้ไม่ได้นะ ได้ข่าวว่ามีกฎหมายด้วยเป็นนักเป็นครูที่ตีเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้ เขาออกกฎหมายมาห้ามเลยเนี่ยแล้วยังไง แล้วสุดท้ายปลายทางนี่มันไม่ง่ายนะเออถ้าคนดีมีศีลธรรมอยู่แล้ว มันมันก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะเป็นคนดีอยู่แล้วไงใช่ไหมมันมีขนบธรรมเนียมประเพณีมันมีวัฒนธรรมของเรามันดีอยู่แล้วแต่ทุกวันนี้ยิ่งห่างไกลศีลธรรมไปยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ปัญหายิ่งเยอะขึ้นนะโยม เราเลี่ยงไม่พ้นจริงๆนะ แล้วมันก็ใกล้ตัวเราด้วยนะโยม ใกล้ตัวเราด้วยในศาสนาพุทธสอนให้มีติดอบายมุขใช่ไหม พอไม่ติดอบายมุขเนี่ยโอ้โหอย่างที่พูดเนี่ยครอบครัวก็อบอุ่นแล้วโอ้ยถ้าโยมติดบุหรี่ก็ยังยังไม่เท่าไหร่เป็นโรคปอดมันก็นานๆหน่อยใช่ไหม ถ้าโยมติดเหล้านี่มันใกล้เข้ามาเยอะเลยนะ เพราะเราเห็นเยอะไงคนติดเหล้าที่ติดเหล้าจริงๆเลยโอ้โหงานการมันเสียไงก็ยังถ้ากินแล้วไปยังไม่เมามากทำงานทำการก็พอได้อยู่เหมือนกันนะมันก็ไม่ได้เสียเยอะไงถ้ากินไปถึงไม่รู้งานรู้การเลยนี่ปัญหามาแล้วนะโยม เนี่ยมันหนักกว่าบุหรี่บุหรี่มันก็นานๆ แล้วเหล้านี่มันยิ่งเร็วขึ้นอีกแล้วถ้าไปถึงยาม้ายาบ้าเลยโยม ครอบครัวจะเป็นยังไงไปนรกทั้งครอบครัวอะไรโยมสุดท้ายปลายทางของชีวิตอะแล้วมันหนีไม่พ้นไงพอมันติดเข้าไปมันต้องอยากได้เงินซื้อซื้อยาใช่ไหม เนี่ยทุกวันนี้เขาคิดอะไรไม่รู้อาจจะมาฟังข่าวข่าวรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอยู่มาเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเนี่ย ไอ้ที่อาจจะมาฟังข่าวข่าวในสังคมเนี่ยอะไรของเขาก็ไม่รู้อะ ส่งเสริมคนกินเหล้าอย่างเงี้ยจะขยายใกล้กับหาอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเราฟังเราก็เมื่อยเหมือนกันนะ จะเปิดบ่อนคาสิโนอย่างเงี้ย อาจจะมาฟังอาจจะมาก็เมื่อยนะ แล้วก็เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นชาวบ้านธรรมดาที่พูดพูดออกไปยังไงแต่ก็ยังมีคนดีคอยช่วยต่อต้านไว้บ้างมันจะมีแรงถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่คนดีมันยังพอมีเหลืออยู่ไงก็มาพูดเราฟังมุมแบบเนี้ยแล้วก็เออมันก็จริงอะนะ แล้วสุดท้ายปลายทางใบมุกมันทำลายจริงๆเลยนะเนี่ยศาสนาพูดให้เว้นขาดไง จริงศาสนาพุทธไม่ได้ห้ามเว้นขาดนะเพียงจะสอนให้ปัญญาให้ความรู้ให้เหตุให้ผลมีโทษให้ภัยมีภัยยังไงพอเรารู้เราก็ไม่คนทุกคนไม่อยากลำบากหรอกโยมทุกคนอยากจะสบายนะโยมทุกคนไม่อยากจะมีปัญหาชีวิตนะแต่ทีนี้ถ้าหลงติดแล้วมันมาไงมันมาเลยในนั้นสุดท้ายเราก็ไม่มีอะไรหรอกเราก็ทำอยู่ทำกินสุดท้ายปลายทางสูงสุดของชีวิตเนี่ยและอาชีพที่จำเป็นที่สุดคือชาวไร่ชาวสวนชาวนานะโยมเพราะเราต้องกินไงใช่ไหม แล้วอาชีพนี้มันก็ ไม่ได้สบายอย่างที่เราคิดไง แต่เขาคิดให้เราสบายเยอะนะโยมมันมีเครื่องไม้เครื่องมือไงทุกวันเนี้ย มันมีเครื่องไม้เครื่องมือไม่เหมือนสมัยก่อนเลยสมัยก่อนเลยไม่มีอะไรนะโยมมันมีควายไถมันมีจอบมีเสียมมันมีเหรียญมันใช้แรงจริงๆสดๆเลยนะโยมแล้วก็ทำกันจริงๆนะโยมอาตมาอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะเครื่องทุ่นแรงไม่มีนะมีแต่เนี่ย มีแต่ควายไถเราก็ไม่มีควายแล้วเราก็เห็นนะมีแต่เหรียญมีแต่เสียมมีแต่จอบมีแค่นี้ ต้องใช้แรงไงทุกวันนี้เครื่องตัดหญ้าเขาก็มีให้นะโยม รถไถเขาก็มีให้นะคันเล็กคันใหญ่เขาก็มีให้นะโยม เนี่ย หว่านข้าวก็หว่านมือแต่ทุกวันนี้เขามีเครื่องพ่นข้าวให้ด้วยนะโยม แล้วเกี่ยวข้าวก็ต้องใช้มือเกี่ยวแต่ทุกวันเขามีรถเกี่ยวนะโยม ทุกวันนี้เขามีรถเกี่ยว วันนี้เกี่ยวได้หลายสิบไร่เลยคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังมาก็มันก็จริงเลยนะแม้แต่รถดำนาเขาก็มีนะทุกวันเนี้ย แต่ที่นาคุณต้องเสมอแล้วก็มีน้ำพอสมควรไงก็ใช้รถดำเลยเป็นแถว รถหยอดก็มีไม่ต้องดำรถหยอดก็มีเนี่ยเขามีเครื่องมือให้ครบนะโยม แต่ในเครื่องมือต่างๆมันมีต้นทุนเลยใช่ไหมล่ะเนี่ยมันต้องมีต้นทุนไปซื้อแหละ แล้วนี่มือต้นทุนไปซื้อแล้ว ถ้ามันสึกหรออะไรเราก็ต้องซ่อมเป็นอีกถ้าซ่อมไม่เป็นเราก็ยากอีกไหมถ้าโยมโยมมีควายควายมันก็กินหญ้าไงใช่ไหม แต่เราก็ต้องมีแรงไงยายมันกินหญ้าเราก็เราก็ถึงเวลาก็ปล่อยมันกินหญ้า ถ้ามันป่วยเราก็ดูแลมันหน่อยไม่ต้องไปหาช่างไงถ้าไปรถไถเราต้องหาช่างใช่ไหมถ้ามันเสียต้องไปหาจ้างต้องจ้างช่างค่าจ่ายมันมาเลยนะโยม รายจ่ายมันมาแต่มันเลี่ยงไม่ได้แล้วทุกวันมันจำนนแหละ เพราะจะมาดูแลงานมันก็ไม่มีไงมันต้องใช้รถเกี่ยวเมื่อก่อนเราเป็นเด็กเราก็นั่งฟังนะโอ้ยภาคกลางยังเกี่ยวอยู่ทุกทุกแห่งนะเราก็นั่งรถเราอยู่เห็นอยู่ใกล้ๆในบ้านเราอะแต่เขาบอกโอ้ยสุพรรณบุรีมีรถเกี่ยวแล้วเราก็ไดีนมาแค่นั้นนะโยมมันมาที่สุพรรณ สุพรรณเขาคงมีต้นทุนแล้วมีปัญญามันมาตรงนั้นก่อนนะได้ข่าว พอนานเข้านานเข้าทุกวันนี้มีทั่วประเทศไทยเลยโยม ไม่ใช่มีรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวโพดยังมีเลย เกี่ยวข้าวโพดเสร็จมันมีเม็ดมาเลยได้แต่เม็ดมามันต้องไปหอบทั้งตังทั้งอะไรมาเนี่ยอำนวยความสะดวกเขาเยอะเลยแต่พร้อมด้วยต้นทุนนะโยม แล้วมันก็เลี่ยงไม่ได้นะโยมเลี่ยงไม่ได้แล้วเราจะไปเรียกให้กลับไปเหมือนเดิมทำไม่ได้แล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงเราก็ต้องอยู่เขาตามสมมุติโลกของเขาเราต้องไปกับเขาเพราะโลกมันถึงเวลานี้มันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่กลับมาอีกนะโยม มันไม่กลับมาอีกอ่ะ แต่ทีนี้จะมีเราเป็นกลุ่มชาวโศกเล็กๆที่เราพยายามฝึกปือนี่แหละพยายามเท่าที่เราเป็นไปแล้วก็ฝึกปือแล้วก็อยู่กันไปแบบนี้ แล้วกลุ่มเราก็ไม่ได้มีคนมากมายนะอาตมานั่งดูๆอยู่เนี่ยเมื่อก่อนอาตมาคิดโอ้ยเดี๋ยวชาวโศกต้องรุ่งเรืองต้องมีคนมาเยอะแยะ แต่ทุกวันนี้ไม่คิดอย่างนั้นแล้วนะโยม แต่รู้ว่ามันคงทนถาวร แล้วมันจะอยู่ได้ยืนยาวแต่ไม่ไม่กว้างไกลอย่างที่เราคิดไงเมื่อก่อนอาตมาคิดไงคิดว่าโอ้เดี๋ยวชาวโศกต้องมีเยอะแยะกว้างไกลออกไปแล้วมีคนมาเยอะแยะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นไงแต่มันก็มีคนเห็นนะโยม ที่ชาวโศกมีข้อจำกัดตรงที่ว่า พูดธรรมะออกไปมันต้องมีคนมาฟังแล้วต้องมีคนมีบารมีด้วยอีกไง จะพูดออกไปสัจจะจริงๆเนี่ยเขาต้องมีบารมีมารับสิ่งที่เราพูดไปได้ด้วยคนธรรมดาเขาฟังไม่รู้เรื่องนะโยมไม่รู้เรื่องเพราะจิตปัญญามันหนาด้วยความอยากความต้องการไงมันหนาไปด้วยความอยากได้ใครมีไงทีนี้คนหนามากเกินไปก็ฟังไม่รู้เรื่องอีกจะต้องมีคนระดับบางสักนิดนึงหรือคนที่จะแสวงหาพ่อบอกเออมีคนที่ยังไม่มีบารมีเก่านะแต่เป็นคนแสวงหาก็จะมีมาเหมือนกัน แต่ส่วนมากชาวสวนรุ่นเก่ามันจะมีมีบารมีเก่ามันจะมาเพราะเมื่อก่อนนี้พ่อพ่อพูดสัจจะเลยนะโยม พูดธรรมะเนี่ยพูดสัจจะเลยไม่มีอะไรที่ไม่เด็ก นักเรียนก็ไม่มีรุ่นแรกๆก็มีแต่พ่อเทศอยู่องค์เดียวอะแต่มันก็มีหมู่กลุ่มได้มาขนาดเนี้ยแต่ทุกวันนี้มีถึงอนุบาลตุ๊กติ้วเล็กๆก็มีคนนะเพราะมีคนมากขึ้นก็เอาภาระได้มากขึ้น เมื่อก่อนจะขึ้นเวทีมันเตียงบอกโอ้นี่ถ้าเราปลูกให้สมบูรณ์ไปข้างถนนหนทางทั่วไปนี่เขาไม่มาลาบลงในไร่เราหรอกแหมมันก็จริงไงมันก็ดีเหมือนกันนะทำได้ <laughs> ปลูกมะละกอให้เต็มไปเลยข้างถนนใช่ไหมปลูกพริกให้เต็มไปข้างถนนเลยใช่ไหมแล้วก็ดูแลให้มันมีลูกให้มีอะไรทั่วไปเลยใช่ไหม เขาก็ไม่เข้ามาในสวนเพราะมีกินแล้วไง แต่จริงๆความจริงมันไหวไหมถ้าดูความจริงโอ้มีแต่คนอายุหกเจ็ดสิบแล้ว <laughs> ถ้าทำได้มันก็ดีถ้าทำถ้ามันมีถึงมันดีเลยแหละทิศทางใช่ไหมแต่มันก็ถูกนะที่เราทำแล้วแบ่งปันเขาบ้างมันก็ถูกอีก เพราะถ้าเราไม่แบ่งปันให้ใครเลยใจมันก็แคบลงแคบลงใจมันก็มืดลงมืดลงเห็นแก่ตัวมากขึ้นมากขึ้นมันคิดให้ไกลเนี่ยโอ้โหมันก็ทุกข์นะโยม สุดท้ายก็มาฝึกตรงนี้แล้วในชาวสงฆ์มาฝึกให้มาฝึกเสียสละมาฝึกเห็นใจเพื่อนผลแผ่ข้างๆอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้ลูกหลานโยมเรียนมามาจากกระเซาสักหน่อยนะโอ้เยี่ยมนายมีสวนนะ แต่คนปลูกอยู่กรุงเทพเลยนะ <laughs> ว่าจะกระเซาสักหน่อยนะ <laughs> มันเลยไปไม่ลืมไป เออโยมในในมีลำไยใส่บาตรนะ แต่คนทำสวนอยู่นู่นในกรุงเทพ <laughs> มีมีคนซื้อส่งใส่ตะกร้ามาแล้วมาใส่บาตรพระว่าจะกระเซ้าแกสักหน่อยนะนานๆแกมาที แกหายไปนานแล้วมาก่อนก็ยังนึกอยู่นะว่าเนี่ยถ้าเรื่องสูงขึ้นไปตำแหน่งสูงไปจะไม่มีเวลาว่างหรอก ถ้ายังยังยังอยู่ข้างล่างอยู่ยังมีเวลายังมีช่องทางเยอะแต่พอยิ่งสูงขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยเวลาว่างเขาจะไม่มีเลยแหละและยิ่งรับภาระมากขึ้นสูงขึ้นเนี่ยถ้าเขาเอาภาระจริงมันมันไม่ใช่ไม่มีว่างเลยแล้วต้องทำด้วยนะ ต้องทำด้วยฟังเขาพูดเขาดีมากเลยนะเขาพูดไว้โอ้โหดีมากเลยแน่น่าอัดไว้ให้ใครฟังนะ ลูกสาวเขาพูดออกมาเนี่ยเขาเป็นผู้บริหารไงทุกวันเนี่ย เขาเป็นผู้บริหารแล้วก็อยู่สรรพสามิตอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมีเขาบอกบริษัทใหญ่ๆมันจะเข้ามาลงทุนในเมืองไทยนี่เยอะนะเพราะเห็นต้นทุนในเมืองไทย แล้วเขาก็มีหน้าที่เป็นสรรพสรรพสามิตเก็บเก็บภาษีอ่ะ <coughs> ก็ต้องมีคนต่อรองให้ได้มากที่สุด ให้ได้ผลประโยชน์แล้วอ่ะถ้าเราไม่มีอะไรต่อรองตรงนี้เขาก็จะเอากลับประเทศเขาหมดเลยแล้วทิ้งของเสียไว้บ้านเราก็จริงนะโยม พ่อท่านพูดมานานแล้วนะโรงงานเนี่ย มันทิ้งอากาศเสียดินเสียน้ำเสียไว้ให้เรานะ แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้แล้วกลับไปบ้านเขาหมดเลย และบ้านเราก็จะเป็นกองขยะไง ถ้ารู้วงจรจริงมันน่าเศร้าใจนะโยม สุดท้ายปลายทางอ่ะมันไม่ต้องไปมีอะไรมากมายเนี่ยสบายสุดแล้วแต่มันไม่ได้ทุกวันนี้มันต้องไปกับสังคมเขาไงใช่ไหมถ้าเราอยู่แบบสมัยเก่าๆเนี่ยมันไม่มีสารพิษเยอะไม่มีอะไรเยอะถ้าใครเกิดไปเจ็ดแปดสิบเนี่ยมันรู้นะเมื่อก่อนน้ำในทุ่งนามันดื่มไปทุกแห่งนะ แม้แต่น้ำไม่ลอยตีนควายยังดูดได้กินได้เลยแต่ทุกวันนี้น้ำใสกินไม่ได้นะทุ่งนา มันกินไม่ได้เพราะมียาฉีดยายาฆ่าแมลงลงไปเต็มเลยไง กินเข้าไปไม่ได้ไปหมู่บ้านตรงไหนนี่ก็ต้องไปถามว่ากินน้ำบ่อไหนแล้วกินน้ำอะไรตรงไหนต้องไปถามหมู่บ้านนะทุกวันนี้เมื่อก่อนไม่ต้องนะโยมมีน้ำตรงไหนใสๆเราดื่มได้เมืองไทยอ่ะอาตมาทันไง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะ แล้วใครจะไปเคี่ยวน้ำใส่ขวดขายได้ทุกวันนี้มันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะโยม เนี่ยน้ำใส่ขวดเนี่ยไปล่ำเป็นสันเลยไปไหนต้องมีน้ำขวดไงเพราะมันกินไม่ได้ไงตามข้างนอกอ่ะ แล้วขยะจะไม่ท่วมโลกได้ยังไง พูดไปพูดมามันก็หนีไม่พ้นจริงๆนะโยม เนี่ยพ่อเคยเทศตั้งนานแล้วต่อไปเนี่ยโอ้โห ขยะมันจะท่วมโลกอ่ะ <coughs> ต้นหมากรากไม้เนี่ยรากมันจะชอนชัยไม่ได้เพราะมีพลาสติกลงไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยแล้วต้นไม้มันจะไม่ไปน้ำก็จะไม่ไปตามทิศทางเพราะไม่ขวางกั้นทางหมดเลยโอ้โหพ่อพูดมาสามสิบปีที่แล้ว แล้วเขายุให้ชาวโศกทำอยู่ทำกินให้ปลูกพืชผักผลไม้กินเองมันจะได้ปลอดภัยไงพูดมาสามสิบกว่าปีนะแต่ชาวโศกมาเริ่มถึงนะทุกวันนี้มีไร่มีสวนทำอยู่ทำกินพออาศัยทำนาทำข้าวไว้กินเองถามว่าพ้นไหมมันก็คงยังไม่พ้นนะโยมแต่มันก็น้อยที่สุดไงในนาเราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงแต่น้ำมันมาที่อื่นไง เขาฉีดไปนาคนอื่นมันก็ไหลมาน้ำฝนตกมันก็พามาใช่ไหมมันหนีไม่พ้น แต่มันมาน้อยหน่อยเพราะเราไม่ได้ฉีดเองไง <coughs> เมื่อก่อนเนี่ยจะมาฟังข่าวข่าวไปโอ้ยไม่ได้ใส่ อะไรเลยนะแต่เอาขี้ไก่มาใส่มันยังมีเคมีในผักเลย ไอ้ฟังไปมาก็จนปัญญาเหมือนกันนะมันต้องเอาใส่ขี้ไก่มาใส่ไงทำปุ๋ยใช่ไหม เอาไปปลูกเฉยๆมันก็ไม่โตมันก็ต้องมีปุ๋ยให้มันหน่อยใช่ไหมเราก็นั่งฟัง <laughs> อาจารย์ขวัญดีบอกโอ้ยเอาขี้ไก่ไปใส่มันยังมีเคมีเข้าไปในต้นผักเลยอ้าวแล้วคุณจะหนีไปไหนหนีไม่พ้นเลยนะอาตมาก็ได้คำตอบอยู่แค่นี้ทำไงให้เข้าร่างกายน้อยที่สุด คนอื่นไม่ใช้เราไม่ใช้แต่ว่าให้มันเข้าน้อยที่สุดอ่ะมันทำได้แค่นี้นะโยมทุกวันนี้ถ้าโยมรู้มากนี่ผักตลาดโยมกินไม่ได้เลยนะ โยมกินไม่ได้อ่ะ เพราะเขาฉีดยาทุกมุมเลยไง เนี่ยที่เอามาขายตลาดไม่ว่าผักไม่ผลไม้อ่ะแล้วยิ่งฟังโยมพูดเมื่อวานเนี่ย เขาบอกทุเรียนมาก่อนนี่เขาปั้นเขาเขาเขาแต้มก้านนะให้มันสุกอ่ะ แต่ทุกวันนี้เขาพูดไงโยมรู้ไหม เขาจุ่มทั้งลูกเลย <laughs> ฟังนะอาตมาก็จุกเลยเหมือนกันไม่รู้พูดยังไงต่อนะอ้าวเมื่อก่อนนี่เขาแค่แต้มก้านไง แต้มก้านมันแล้วมันก็สุกแล้วแต่ทุกวันนี้เขาบอกจุ่มทั้งลูกเลยเขาบอก <laughs> มันก็จริงด้วยนะโยม ก็เมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านมีสวนเนี่ยอาตมาก็เห็นน่ะ สมมติเขาก็ไม่ได้ยงได้ยอมแล้วเป็นเด็กเขาก็มาขายโดยธรรมชาติมันก็มีสีเหลืองแก่นิดนึงก็ไม่แก่เยอะแล้วก็มีสีนวลๆมันก็ยังหวานอยู่นะถ้าลูกเขียวๆมันก็จะไม่หวานละมุดมันงั้นโดยธรรมชาติเราเห็นอยู่อ่ะแต่พอเราอยู่กรุงเทพสิบปีกว่ากลับมาเฮ้ยละมุดมันสวยทุกลูกเลยฮะ เขาย้อมสีไง ไอ้เราก็เออย้อมสีนี่มันคงนั่นนะเดี๋ยวก็ลองไปซื้อสีใส่ขนมให้พี่สาวลองย้อมดู ซื้อมาร้อยบาทย้อมเท่าไหร่โยมรู้ไหม ย้อมได้สิบกว่าเข่งมันหมดแล้วสิบกว่าร้อยกว่าบาทอ่ะ สีใส่ขนมมันกินได้ไง ถ้าสีย้อมผ้าซื้อสิบบาทไม่ย้อมได้ตั้งร้อยเข่งยังไม่หมดเลย สุดท้ายสีย้อมผ้าย้อมมุดแดงๆ แล้วคุณจะพูดยังไงอะเนี่ยฮะ อาตมาก็ยิ้มไม่ออกนะบางทีอะแล้วสุดท้ายปลายทางชีวิตคนเราเนี่ยไอ้ตอนขาดแคลนเข้าไปในบ้านมันไม่มีต้นไม้นะตอนหลังมีต้นไม้ดอกไม้อ๋อเอ้ยมันมีกินมีอยู่แล้วเออมันมีดอกไม้หน้าบ้านเนี่ยเขาปลูกมีเวลาปลูกดอกไม้หน้าบ้านนี่เราเห็นไงมันมาในความรู้สึกเราถ้าเราทำจากตำรามันแป๊บเดียวมันก็ลืมไปแล้วถ้ามันมาในตำในจิตวิญญาณเรามันอยู่ได้คงทนแล้วถาวรไงแล้วสุดท้ายศาสนาพุทธเนี่ยมันสอนไปถึงจิตวิญญาณนะโยมเราทำข้างนอกให้มันถึงข้างในเลยกายกรรมวจีกรรมเป็นตลอดเวลาที่เราเป็นอยู่แล้วมันซึมไปถึงจิตวิญญาณจะอยู่ถาวร ถ้าเราได้ถึงจิตวิญญาณสุดท้ายปลายทางมันไม่มีอื่นนะโยมโยมต้องมาลงมือทำเพราะศาสนาพุทธตำราเขาบอกคิดเอาไม่ได้นะด้นเดาไม่ได้นะโยมคนพาทำก็มีตำราก็ต้องมี แล้วคนสอนก็ต้องมี และมันจะไปทิศทางเดียวกันถ้าโยมได้มรรคได้ผลจริงนะมันจะมีทั้งอาจารย์มีทั้งตำรามีคำสั่งสอนแล้วเราก็ต้องพาตัวมาทำมันไม่ได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งสุดท้ายคุณต้องทำให้ไปถึงจิตวิญญาณคุณข้างในอ่ะทำคุณได้ปรมัตถ์แล้วทุกอย่างมันก็จะมาลงตัวเพราะศาสนาพุทธมันอันหนึ่งอันเดียวกันตั้งแต่ต้นจนจบปลายเนี่ยมันเข้ากันได้เลยถึงว่าจะมาฟังพ่อเทศไปทุกมุมเลยนะ ฟังการเมืองอย่างเงี้ยเดี๋ยวพ่อก็มาพาสุญญตาแล้วพาหมดตัวหมดตนแล้วอ๋อพูดไปหาชาวเกษตรไปทำไร่ทำนาเดี๋ยวก็พามาให้มาเสียหมดตัวหมดตนอีกแล้วไปพูดถึงแม่ค้าก็ขายของอะไรมีเท่าทุน มีอะไรนะสี่ระดับอ่ะมันมีทั้งสี่ระดับมาแยกแยะไว้ให้แล้วเรียบร้อยอ่ะใช่ไหมก็กำไรน้อยหน่อยถูกท้องตลาดใช่ไหม แล้วก็แล้วก็เท่าทุนแล้วก็ขาดทุนแล้วก็ให้ฟรีมันมีอย่างเงี้ย พอเรียกเรียนให้เราครบแล้วมันไม่มีใครทำนะโยมท่านในชาวโศกนะจะทำได้แล้วก็มีทำแล้วก็ทำแล้วด้วยแล้วเป็นตัวอย่างให้ได้แล้วด้วยก็อาตมาไปนครปฐมเขาบอกโอ้โห นครปฐมมีร้านค้าอยู่ไกลกรุงเทพตั้งไกลกับเมืองตั้งสิบกิโลมั้งแปดกิโลมั้ง ห้างเขาร้องเรียนว่าเขาขายไม่ค่อยได้ เขาขับรถมาซื้อที่สันปฐมโศกอ่ะอาตมาก็ฟังมาแค่นั้นนะนะเพราะขายถูกไง และอาตมาก็รู้อีกนะไปฟังเขาพูดเนี่ย โอ้ยซื้อของมาเอากำไรสิบเปอร์เซ็นต์บวกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้บวกสิบเปอร์เซ็นต์นี่มาอยู่ไม่ได้เลยโยม คุณไปซื้อขายมาขังไปซื้อมาร้อยหนึ่งเนี่ยมาขายร้อยสิบบาทเนี่ยถ้าจ้างคนงานมันไม่พอนะโยม มันไม่พอ คุณต้องมีกำไรสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะพอจ่ายลูกน้องจ่ายคนงานด้วยนี่ชาวโศกทำได้เพราะค่าแรงไม่ได้จ่ายไงต่างคนต่างช่วยกันทำมันเลยอยู่ได้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันพอเพราะเราไม่ได้มีค่าแรงไม่ได้คิดค่าแรงถ้าคิดค่าแรงมันไม่พอ ถ้าขายปลีกเนี่ยมันไม่พอถ้าขายส่งไม่ต้องเยอะมันก็พอนะ ถ้าขายส่งเนี่ยซื้อมาสิบบาทขายสิบเอ็ด สิบสองบาทมันก็พอได้เพราะมันส่งทีเยอะๆไงไม่ขายทีจำนวนเยอะๆแต่ถ้าขายปลีกมันต้องมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฟังมา สุดท้ายปลายทางพอรู้มากๆขึ้นมันพูดไม่ออกกันนะโยม ถ้าพูดแต่เรื่องจริงเรื่องจริงเนี่ย ไม่คิดไม่ออกจริงนะ ไม่รู้จะพูดยังไงกับเขาได้สุดท้ายปลายทางมันมีจริงๆถ้าเราทำถูกทางเนี่ยค่าแรงเราฟรีใช่ไหมเอา สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็อยู่ได้ร้านค้าเราก็พอโน่นค่านี่บ้างแล้วเราขยันด้วยชาวสมขยันไงใช่ไหมวันนี้มันขยันเสร็จแล้วมันก็ทำอยู่ทำกินพอแล้วก็เหลือจุนเจือเขาก็ได้อยู่นะโยมแล้วแล้ววาระบางอย่างขายแจกฟรีมันก็ได้นะโยมเพราะในชาวโศกถ้ามีแล้วมันให้ก็มีไงใช่ไหม แรงทานฟรีแล้วข้าวของเขาเอามาให้มันก็มีอีกแล้วมันก็เลยอยู่ได้มีคนมาช่วยหรือมีมาจุนเจือพ้นปนสังคมที่เป็นองค์รวมมันเป็นมันเป็น สาธารณโภคีเป็นองค์รวมใช่ไหมเราไม่ได้อยู่คนเดียวมันมีพี่มีน้องใกล้ไกลแล้วมีคนที่อยู่เป็นปึกเป็นแผ่นมันก็เลยได้มีคนมาช่วยเหลือเราทำอะไรลงไปเนี่ยอย่างทำลงบุญอย่างเงี้ยถ้าเราทำคนเดียวมันทำสักปีสองปีห้าปีเราก็หมดแรงแล้วนะโยมนี่มันเป็นศาสนาเป็นองค์รวมเลยมันทำได้หลายปีติดต่อกันมันมีคนช่วยไงคนช่วยเหนือจุนเจือในวัดเราทำเสร็จมีคนข้างนอกอีกมันมาช่วยอีกแล้วเราก็อยู่รอดแล้วสุดท้ายไปทำต้องมีเพื่อนมีหมู่มีกลุ่มไงศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นศาสนาสังคมนะโยมมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องเนี่ย เป็นตัวหลักเขาเห็นเราอยู่วัดเนี่ยเป็นตัวหลักให้เขาเห็นเราอยู่มันปึกแผ่นอบอุ่นแล้วสุดท้ายใครมาเขาจะ เราอาจจะไม่ต้องพูดนะโยมถ้าเขามาเห็นเราอยู่เป็นปึกแผ่นแล้วอบอุ่นเนี่ยเขาจะเห็น มาเขาจะสัมผัสได้สุดท้ายแผ่นเราก็ทำอย่างนี้ได้ให้มันถูกให้มันต้องแล้วก็อยู่ไปวันต่อวันคืนต่อคืนสุดท้ายปลายทางเราก็พ้นทุกข์ด้วยเราอยู่ไปวันต่อคืนแล้วก็ใจก็เบาลงด้วย จิตวิญญาณเราก็คลายจากการยึดถือลงมาด้วยใจเราก็เบาขึ้น จิตวิญญาณเราก็ดีขึ้นสุดท้ายปลายทางความเป็นปึกแผ่นก็จะมั่นคงในชีวิตของหมู่กลุ่มสุดท้ายเราก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีอื่นโยมต้องมีศีลมีธรรมสุดท้ายปลายทาง เอ๊ะผมพอแล้วมันนวลมันเตะต่อดีกว่ามันเตะมันเตะครับนิมนต์มันเตะครับ นิมนต์มันเตะช่วยต่อ
ตกลง จะมีไหมช่วงรายการหรือว่ารอให้ ผ่านไปก่อนเนาะ รายการที่จะจัดออกรายการ